โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว LINE Ranger กันทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง Wood ดี ซี Channel นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการวิ่ง stage อีเวนต์ นะครับผม อ่าแล้วเข้าไปที่ตรงลูกโป่งนี้เลยนะครับผม ครับผมมาแล้วนะครับ มาหน้านี้นะครับ ก็แล้วก็วิธีสังเกตก็คือนี่นะครับ ตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ตรงช่องสี่เหลี่ยมที่มันเขียนว่าคะแนนสูงสุดนี้นะครับ ก็จะเป็นธาตุไม้นะครับ บอสมันก็จะเป็นธาตุไม้นะครับ ให้เราจัดทีมธาตุไฟไปปราบมันนะครับผม จัดทีมไปเลยนะครับ กดไปที่ทีมอีเวนต์นะครับผม อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ นี่เลย ธาตุไฟนะครับ ทำไมแล้วก็จัดไปแปดดาว hyper ธาตุไฟ เดี๋ยว กดไฟไปนะครับผม hyper ไฟมีตัวไหนใส่ไปให้หมดครับธาตุไฟนี่นะครับ ก็ใส่ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับก็ใส่ไป ใส่ไปนะครับ อีกอย่างก็อย่าลืมใส่ตัว buff นะครับ เราจะได้คะแนนเพิ่มเยอะขึ้นนะครับผมนี่นะครับ ราชาดาบกีแลนนะครับ ตัว hyper กับ ตัว ultra นะครับผมใครมีเยอะก็วิ่งได้คะแนนเยอะนะครับผมประมาณนี้เลยจัดทีมธาตุไฟล้วนๆไปเลยนะครับผม อ่าโอเคบันทึกไปนะครับอ่าเราไปลุยดูกันนะครับผม ตอนนี้คะแนนก็อยู่ที่ สองแสนกว่านะครับอ่าโหมดยากไปเลยนะครับผมเล่นไปเลยนะครับโหมดยากไปเลยนะครับกดเริ่มไปเลยนะครับผม ก็อย่าลืมใส่เกียร์วิ่งเร็ว ให้มันด้วยนะครับมันก็จะได้วิ่งเร็วๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้จะแนะนำเกียร์นะครับผม ว่าใส่เกียร์ตัวไหนบ้างนะครับผม กดไปเลยครับปล่อยไปทีละตัวนะครับผม ไปนะครับ ขึ้นตัวไหนก็ปล่อยตัวนั้นนะครับไปครับผม อ่า กดโล่ไปครับ เราตีป้อมใหญ่มันไอ้บอสตัวใหญ่ตัวนึงมันก็จะเพิ่ม item สามอันบนให้เรานะครับมันก็จะมีเพิ่มเลือด item วิ่งนะครับแล้วก็กดโล่นะครับ มีสามอันนะครับกดไปครับผม ไปครับวิ่งไปวิ่งไปตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับวิ่งไปนะครับผม ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ต่อรอบนะครับ คะแนนสูงสุดผมเมื่อกี้ก็อยู่ที่ ห้าพัน กว่านะครับ ห้าพันเก้าร้อย ก็ถือว่าเยอะนะครับ โอเคไปปล่อยไปครับผม ไป ป้อมนี้โอ้แข็งจังครับป้อมนี้ไปลุยไปครับผมตีไปครับ อ่าเราก็อย่าเพิ่งกดฮิวเลือดนะครับ ถ้า ranger เราเลือดลดแล้วก็กดฮิวไปนะครับผมอ่าไปเรื่อยๆครับผมสามร้อยกว่าแล้ว น่าจะได้สักสี่ร้อยกว่านะครับไปลุยไปนะครับผม ลุยไปลุยไปครับผมโอ้จบที่สามร้อยแปดสิบสามนะครับ คะแนนก็อยู่ที่ สี่พัน กว่านะครับถือว่าได้เยอะนะครับผม อ่ะเรามาดูตรงเรามาดูเกียร์ก่อนครับ เรามาดูเกียร์ก็เดี๋ยวดูที่ ก็ไม่ให้ได้ดูทั้งหมดนะครับก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับนี่ครับก็เป็นรองเท้ารถแร่นะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมนี่นะครับก็ใส่เกียร์เท่าที่เรามีนะครับ ส่วนมากก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมก็ใส่ไปนะครับอันนี้ก็นาฬิกาก็เพิ่มความเร็วนะครับเคลื่อนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เราก็ใส่นี่ครับไปใส่ไปรองเท้านาฬิกานะครับเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ไปนะครับอ่ะลุยกันต่อนะครับผม ไปเลยครับผม ก็ครั้งละสี่ตัวนะครับ ถ้าไม่มีตั๋วก็คือครั้งละยี่สิบคนนกนะครับวิ่งแต่ละรอบนะครับ ไปครับผม เอาไฟไปเผามันนะครับ ถ้าเป็นสายไหวพริบมันก็จะตีป้อมแรงหน่อยนะครับ ตีป้อมแรงกว่าพวกว่องไวพวกสายพลังนะครับ มีธาตุไฟสายไหวพริบนะครับ จะตีป้อมแรงนะครับผม ไปลุยไปครับผมโอ้โหตีหมูนะครับ ถ้าใครมีทีม ตัวบัฟวิ่งเร็วมันก็จะดีหน่อยนะครับใส่บัฟวิ่งเร็วมามันก็โอเคนะครับ ก็จะวิ่งได้ไวขึ้นนะครับผม แต่ถ้ามันแพ้ทางธาตุก็คือมันก็จะโดนป้อมยิงตายนะครับ ถ้าธาตุไม้มานะครับตายแน่นอนครับโดนป้อมยิงดอกเดียวไปสวรรค์แน่นอนเลยนะครับ ไปลุยกันต่อนะครับผม ไปโอ้มันมีแต่เพิ่มเลือดมาคะแนนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับต้องเป็นแบบ รองเท้าวิ่งเร็วนะครับรอบนี้ได้เยอะนะครับผม รอบนี้ได้เยอะนะรอบนี้ได้เยอะนะครับ อือหือมันถึงป้อมนี้เลยโอเค ได้เยอะเลยนะครับ โอเค สี่ร้อยสี่ เมตรนะครับผม สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่ครับนะครับ คะแนนสูงสุด ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อ่ะ กดไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ วิ่งไปครับผม อ่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบ ขนนกนะครับผม ก็ถือว่าใช้เปลืองอยู่นะครับ ใช้ขนนกเปลืองมากเลยนะ ไปครับผม ยิงป้อมไปครับ ยิงป้อมไป ตอนนี้เราอย่าเพิ่งกดรองเท้าวิ่งเร็วนะครับ ตอนนี้เรากดเลยนะครับผม มันจะได้วิ่งไวขึ้นนะครับ ตีป้อมไปครับ กดโล่ซะหน่อยครับ ไป ไปลุยไปครับ ถ้าเรามีสักสี่ห้าตัวนี้โอ้โหสวรรค์เลยครับ ไม่ต้องวิ่งไกลนะครับผม ใช้ตัวบัฟเอาเน้นๆครับ อันนี้ก็คือ มีตัวบัฟสองตัวนะครับ ก็เป็นตัวฟรีนะครับ เราก็สลับเป็น ultra กับ hyper เอานะครับผม ก็เป็นตัวฟรีนะครับ หาได้ จากกิจกรรมที่แจกนะครับ แล้วก็ด่าน stage พิเศษนะครับผม stage collabo นะครับ ไปลุยไปครับผม ตีไป ถือว่าได้เยอะนะครับ วิ่งสักรอบละสี่ห้าพันนี้ก็สองรอบก็หมื่นหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกตำนานเขาวิ่ง รอบละหมื่นอัพนะครับ เราไม่ขนาดนั้นนะครับ พวกเกียร์พวกตัวเราไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็วิ่งเอาเท่าที่ได้นะครับผม ไปครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ครับรอบนี้ห้าพันเลยนะครับผมอ๋อ ก็ประมาณนี้เลยโอ้เดี๋ยวกดให้ดูนะครับว่าถึงตรงไหนนะครับ ห้าพันแล้วได้อะไรนะครับกดดูนะครับ โอเค ก็สองแสนกว่านะครับ คะแนนก็ อยู่ที่กบดำนะครับผม แล้วก็ตัวอีกสิบห้าใบนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการวิ่ง stage อีเวนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ